ตอนนี้ผมถึงสถานีกาลันตันแล้วครับผม รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ชื่อสถานีแปลกๆเนาะเหมือนอยู่แถวมาเลเซียนะครับผมซึ่งสถานีนี้นะครับเขามี ประวัตินะครับว่าทำไมชื่อนี้นะครับผม เดี๋ยวลงไปเล่าให้ฟังนะ ที่ชื่อว่ากาลันตันเพราะว่าโซนนี้นะครับเขาจะมีคลองหนึ่งที่ชื่อว่าคลองกะลันตันนะครับผม นั่นแหละครับผมซึ่งเป็นคนที่เขาต้อนมาจากแหลมมาลายูนะครับสมัยก่อนนะครับเขาต้อนมานี่แล้วก็คนพวกนี้นะครับขุดคลองนี้เพื่อเชื่อมกับ คลองแสนแสบกับคลองพระโขนงนั่นเองก็เรียกว่ากะลันตันนะครับตรงนี้ก็เลยตั้งชื่อสถานีว่ากะลันตันนั่นเอง ซึ่งคลองกะลันตันนะครับต่อไปคือต่อมาก็เปลี่ยนเป็นชื่อว่าคลองตันนั่นเองแล้วครับผม นั่นแหละครับเป็นที่มาของโซนนี้ที่ว่ากะลันตันนะครับผม แล้วผมมาลงสถานีนี้ทำไมนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาที่ห้างธัญญาปาร์คนะครับ มีความสำคัญอย่างไรเหรอ เพราะว่าห้างนี้ใครจะทำพาสปอร์ตต่อพาสปอร์ตต้องมาห้างนี้ครับแต่ไม่รู้ตรงไหนนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แต่ตอนนี้เราดูหน้าห้างก่อนนะนี่มีน้ำพุด้วยนะซึ่งเขาว่ามีน้ำพุหน้าห้างเป็นสิ่งที่ดีเขาเรียกว่าเรียกทรัพย์หรือเปล่าไม่รู้นะหรือว่าจะได้ร่มเย็นและข้างหน้าก็ตกแต่งสวยนะ ไปลงไปดูข้างในกัน ซึ่งการจะลงไปข้างในเราก็ต้องเดินสกายวอล์กไปนะเพื่อไปทางลงนะครับผมเนี่ย ไปทางนี้เลยครับผมซึ่งอยู่ข้างๆห้างนี่เองแหละครับผมเนี่ยข้างหน้าผมเนี่ยครับผม ว้าวอีกฝั่งหนึ่งรถมือสองเยอะเลยอ่ะใครที่อยากจะซื้อรถนะแต่ไม่อยากซื้อมือหนึ่งเพราะราคาแพงเกินก็มือสองก็ได้นะเนี่ย ใครที่เริ่มขับรถก็มาขับมือสองก่อนก็ได้ หรือจะมือหนึ่งเลยข้างๆก็มีเนี่ย ฮอนด้าครับผม ตายแล้วมาถึงตรงนี้ห้างเขาก็กว้างอยู่นะนู่นไปถึงโซนข้างหลังเลยเอ๊ะแล้วผมจะหาเจอไหมเนี่ย ก่อนลงเรามองข้างๆนี่ตรงนี้ยังว่างอยู่นะ นี่ก็ทำได้นาผลประสงค์เราเป็นร่องด้วย แล้วตรงโน้น อะไรล่ะ เป็นเหมือนบ้านเรือนไทยเลยอ่ะมันคืออะไรหนอ ฝั่งนู้นฮอนด้านะครับฝั่งนี้นิสสันนะใครชอบยี่ห้ออะไรก็รถใหม่ๆเนี่ยก็อยู่สองฝั่งเลย ทางลงมีบันไดเลื่อนกับลิฟต์บันไดเลือกเอา3อย่างบันได เลื่อนลิฟต์ สำหรับเราลงลิฟต์ พอลิฟต์เปิดมาก็
ประตูลิฟต์กำลังเปิดค่ะ The elevator door.
ว้าวสว่างจ้า ลงหน้าถนนเลยครับผมซึ่งจะมีป้ายรถเมล์อยู่ กะลันตันนะครับผม ประตูหนึ่งนะหรือว่าทางออกหนึ่งนั่นเองเฮ้ยเจอตำรวจครับอ้าว จ่าเฉยในทำงานนี่เองมายืนทำอะไรครับจ่าเฉยนะครับผมนี่คือจ่าเฉย โอ้โห มายืนโบกอยู่ครับผมใครฝืนกฎจ่าเฉยจับ ตำนานจ่าเฉยนะครับผมโอ้หล่ออยู่นะจมูกโด่งเป็นสันเลยดูดิ หนุ่มหล่อแบบหนุ่มไทยแท้เลย จ่าเฉย เจอจ่าเฉยเราก็ถึงหน้าห้างแล้วครับผม แล้ว กงศุลอยู่ตรงไหนเนาะ ซึ่งปกติการไปทำพาสปอร์ตต้องไปนู่นแจ้งวัฒนะนะครับ สถานกงศุลนะครับผมแต่ปัจจุบันก็มีหลายที่นะครับที่ให้มาทำพาสปอร์ตได้ที่นี่ก็เป็นหนึ่งอีกที่หนึ่งที่สามารถมาทำพาสปอร์ตได้นะ ก็ที่ธัญญาพาร์คเนี่ยแหละครับผมแต่ไม่รู้อยู่โซนไหนเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน เงียบเนาะ มีคนไหมเนี่ยทำไมไม่ค่อยมีคนเลยอ่ะ เงียบจริงๆ เงียบมาก เดี๋ยวก็ปิดวันนี้ เฮ้ยแต่ห้างก็ต้องเปิดทุกวันสิ ไป ซึ่งก็แต่งสวยนะเป็นสวนนะ มีเสียงนกด้วย อ๋อนี่คือที่นั่ง เป็นที่นั่งถ่ายรูปเก๋ๆเลย อันนี้ก็นั่งได้ไหมกระรอกเพราะจุดเด่นก็มีต้นไม้นะตกแต่งอยู่หน้าห้าง และมีชื่อด้วย ซึ่งอันนี้ก็เป็นต้นไม้สมุนไพรเนาะ ต้นนี้ก็ใช่เนี่ยชื่อ เดินเข้าไปในอาคารดีกว่า เนี่ยเขามีป้ายบอกอยู่ไม่ต้องงงละมีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าไปรษณีย์สำนักงานประกันสังคม หนังสือเดินทาง C ชั้นหนึ่ง บรรยากาศง่างดูเงียบๆเนาะคนไปไหนหมดเนี่ย นี่มีนกด้วย C ชั้นหนึ่งอยู่ตรงไหนเนาะ นี่ภายในนะครับผม เอาพอเข้ามาข้างในนะครับผมตรงเนี้ย เขามีป้ายบอกโซน C หนังสือเดินทางซึ่งก็มีหลายโซนนะC A D D C อ่ะ ไป เดินไปทำนี้นะหนังสือเดินทางโซน C นะผม ชั้นไหนเนาะ โซน C เราเข้าไปกันครับผม โซน C โซน C หนังสือเดินทางขึ้นข้างบนนะครับผม เนี่ยข้างบน ไม่ใช่ครับเนี่ยชี้ชั้นหนึ่งบอก ป้ายบอกก็งงเลยเนี่ย เอาต้องขึ้นไปหรือเปล่าไปลองขึ้นไปดูสิ อ๋อชั้นบนหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูกันผมก็มาครั้งแรกเนาะ โอ้บันไดเลื่อนก็สวยเนาะขึ้นมาก็เจอคลินิกนี้อ๋อเนี่ยป้ายบอกอยู่ประกันสังคมไปทางนี้ หนังสือเดินทางไปทางนี้ ไป เดินเข้าไป อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ชั้นหนึ่งที่ไหนนี่ชั้นสองบ้านเราเรียกชั้นสองนะแต่เขาเรียกชั้นหนึ่งข้างล่างเป็นชั้นจีนะ นี่อยู่ชั้นสองนะถ้าบ้าน เนี่ยหนังสือเดินทาง เนี่ยครับถึงแล้ว ซึ่งอยู่ตรงนี้เขาเปิด จันทร์ถึงศุกร์นะบริการ8 โมงถึง4 โมงครึ่งนะจันทร์ถึงศุกร์ตรงนี้ครับใครจะมาทำหนังสือเดินทางมาตรงนี้ได้เลยซึ่งต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างก็ ดูได้นะในเน็ตอะ search ดู เขาบอกทำหนังสือเดินทางใหม่เท่านั้นไม่มีต่ออายุ ออนไลน์มาก่อนเวลา30 นาทีนี่ชื่อก็สำคัญนะ เนี่ยครับอัตราค่าทำนะ5 ปี 1,000 บาท ด่วนรับที่กงศุลแจ้งวัฒนะ 3,500 อะไรเนี่ย10 ปี 1,500 ด่วนรับที่ 3,500 อะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันหรือรับทางไปรษณีย์40 บาทนะ ก็เสียค่าไปรษณีย์40 บาท อ๋อถ้าทำด่วน 3,000 ถึง 3,500 นะแต่ถ้าปกติไม่ด่วนก็ 1,000 ถึง 1,500 นั่นเอง ในห้างธัญญาพาร์คก็ยังมีส่วนอื่นๆนะ ตึก A B C D นะครับผมหลายตึกเลย เนี่ยจุดที่เราเข้ามาหน้าห้างเนี่ยครับเดินมานิดเดียวเองครับผม เดินไปทางนี้ครับผมเนี่ย แล้วก็มีทางขึ้นมานะครับผม แล้วก็เข้ามานี้ ก็ถึงที่ทำพาสปอร์ตแล้วนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งเมื่อเรามาทำพาสปอร์ตแล้วสิ่งที่สำคัญคืออาหารการกินเนาะ แต่ก็ดูเงียบนะห้างเขาอาหารการกินมันมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรกินหรือเปล่าไปเราลงไปดูกัน เผื่อใครหิวหิวนะมามันต้องหิวอยู่แล้วล่ะไปลงข้างล่างกัน ไปดูซิว่าศูนย์อาหารก็มีอะไรบ้างเปล่า ห้างก็มีที่ว่างเยอะเลยครับผมใครจะมาเช่าค้าขายก็มานะ เศรษฐกิจแบบนี้ก็ดูเงียบๆหน่อยเนาะจริงๆเงียบทุกห้างแหละ ดูสิอุ่นก็ยืนเงียบเหงานะไม่มีใครเลยเนี่ย ซึ่งจะมีห้างที่ดังๆนะที่ยังคึกคักซึ่งห้างใหญ่ๆนะโซนธุรกิจเส้นแถวลาดพร้าวศรีนครินทร์ซีคอนอะไรนี้ก็ยังคึกคักอยู่บางห้าง ซึ่งห้างนี้ที่จอดรถเขาก็เยอะอยู่นะ ใครขับรถมาก็มีที่จอดรถเยอะอยู่ <laughs> เดินมาทางลานจอดรถนะมาชั้นล่างละ มันอยู่ชั้นใต้ดินเลยล่ะ ซึ่งมีศูนย์อาหารอยู่นะ กว้างขวางอยู่นะ คนก็มานั่งเยอะอยู่นะ นี่ศูนย์อาหารนะผม ซึ่งยานก็มีอยู่ประมาณนี้ครับผม ข้างล่างยังมีอันนี้ด้วยนิตยาไก่ย่างมีไก่อยู่ข้างหน้าเลยโตเลย โตโตอายซูมชัดไป นิตยาไก่ย่าง นี่แหละครับห้างตัญญาพาร์คติดสถานีกลันตันนั่นเองใครที่จะมาทำพาสปอร์ตหรือ อะไรเนี่ยก็มาได้นะครับมีพาสปอร์ตกรมธรรม์ภายในและก็ประกันสังคมนะ มาได้นะผมที่ ตัญญาพาร์คสถานีกลันตันนะครับ